ปิดไว้นะ นี่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ ถ้าถุงน้ำคร่ำมันแตกอะ ใส่ได้ ใส่ตรงไหน
อะไรพี่
ใส่แล้ว วางเลย เนี่ย ถ้าถุงน้ำคร่ำมันแตกแบบเนี้ย
เขียนนะ
เราก็ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง เรามาเช็คมัน ถ้าเช็คแล้ว เอาไป ถ้าเช็คมันจะเช็คตรงนั้นใช่ไหมล่ะ ตรงบ่อน ตรงขังคอนะ ล็อกคอ เราก็จะมีสองที่ ที่หนึ่งกับอีกที่ตรงมันคอก 21 ถ้าตรงนี้ล็อกคอได้ก็เช็คนี่แหละ 2 ชั่วโมง มาเช็คมันว่า มันเอาหัวออกไหม เอาขาหน้าน่ะ ถ้ารู้ว่าเอาขาหน้าออกสองข้าง สังเกตได้ขาหน้ากับขาหลัง ข้อพับ ข้อพับเห็นไหม ข้อพับหลังใช่ไหม ขาหน้ามันจะกลม แต่ขาหลังนี่มันจะมีข้อพับ มันจะเหลี่ยมมากกว่า ยกเข้าไป
ล้วงเข้าไปเลย
ล้วงขาก่อน ขั้นแรกเช็คขามันก่อน ขามัน บางทีมันเอาขาหน้าเข้า ขาหน้าออกขานึง ขาหลังอีกขานึง นี่นะ ติด มันจะติด นี่ก็เช็คดูก่อน ถ้าว่าหัวกับขาทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง หัวกับขามันออกเอง ไม่เป็นไร ไม่ต้องเช็ค ถ้ามันออกปกติหรือว่ามันใหญ่เกิน คอยดูอาการมันเบ่ง ถ้าอาการเบ่งมันเบ่งไม่ไหว เองก็ต้องมาช่วยมันดึง ถ้างั้นมันจะยาก หนึ่งยากให้น้ำเกลืออีก ถ้าเองเอาออกเร็ว น้ำเกลือมันก็ไม่ต้องได้ใส่นะ เองก็ไม่ได้ยากเรื่องน้ำเกลือ แรงก็ยังเหลืออยู่ ลุกได้นะ อาการมันจะออกแล้ว ก็ทิ้งมันไว้ ออกเองมัน มันเห็นคนมันไม่เบ่งหรอก ไป โอเค อันนี้ก็สอนตรงนี้แหละ ก่อนคัดหนึ่ง สอนคัดหนึ่ง 2 ชั่วโมง เดี๋ยว 2 ชั่วโมงมาเช็คก่อน พอดีแหละ 6 โมงเย็นพอดี
เย็นพอดีเลย
โอเค บรรยากาศ ไม่ชนครับ งัวออกเยอะเด้ช่วงนี้ ช่วงหนาว นั่นอีกตัวหนึ่งเห็นไหมนี่ นี่ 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 เดี๋ยวมาดูอาการมัน จะพามาดูอาการตัวนี้ นี่มาดูอาการตัวนี้ ขาออกไหม นี่ถ้าออกแบบนี้ถือว่าโอเคนี่ แบบนี้โอเค
ขากับหัว
จะให้ดีไปเจาะ เจาะให้มันแตกออก
เจาะได้ปะ
เจาะเลยก็ได้นี่
นิ้ว
มือไม่ได้ใส่ถุงมือ ไม่ต้องก็ได้หรอก ตามหลัก ถ้าเห็นแบบนี้ถ้ามัน เพราะว่าถ้ามันออกมากกว่านี้ ถ้าน้ำคร่ำมันไม่แตก หนึ่ง งัวหายใจไม่ได้ ตาย แต่ถ้าเป็นแบบนี้พยายามดูเลย ถ้าน้ำคร่ำ ถุงน้ำคร่ำไม่แตกนี่ ขาออกมาแล้วถุงน้ำคร่ำไม่แตกนี่ พยายามดู พอมันออกมาถ้าปิดจมูกมานี่ มาดูไม่ทันตายเหมือนกัน บางทีแม่ไม่ค่อยได้เลียนะ แม่ไม่ได้เลีย ตายเหมือนกัน เคสหนึ่ง ใกล้ออกแล้วแหละ ปล่อยมัน ออก เคสนี้ออกอยู่ ออกเองตัวนี้ งัวน้อย ตัวน้อยตัวนี้ ออกเยอะเลยช่วงนี้ ขาหน้า
ขาหน้ากับหัว
ขาหน้า เรียนรู้ไปเรื่อยเอา จะได้เข้าใจ
ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ